สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้ก็จะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เป็นเรื่องเอ่อแรงในชีวิตประจำวันนะคะ อยู่ในบทที่สี่นะคะ อ่ะให้นักเรียนสังเกต ภาพที่คุณครูให้มาเนาะอ่ะเป็นการแข่งขันชักเขย่อนะคะ ระหว่างทีมสีฟ้ากับทีมสีแดง ซึ่งมีสมาชิกภายในทีมเนี่ยทีมละสามคนเท่าๆกันเท่าๆกัน โดยสมาชิกแต่ละคนเนี่ยได้ออกแรงในการดึงเท่าๆกันด้วยนะคะอ่ะถามว่า จากภาพเนี่ยสังเกตเห็นอะไรไหมเอ่ย อ่าสังเกตเห็นว่าการที่เราจะเล่นเกมนี้ได้เนี่ยเราต้องใช้แรงถูกไหมคะแรงซึ่งแรงที่เราจะใช้ในการเล่นเกมชักเขย่อนี้ก็คือ เป็นแรงดึงเนาะซึ่งถ้ามีสมาชิกทั้งสามคนเท่าๆกันทั้งสองทีมเลยเนี่ยแล้วทั้งสามคนออกแรงเท่าๆกันเพราะฉะนั้นผลที่ออกมามันก็น่าจะเป็น เสมอถูกไหมคะเพราะว่าทั้งสามคนออกแรงเท่ากันแรงดึงจากทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเท่ากันเพราะฉะนั้นเ, เชือกที่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็จะไม่ขยับไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งถูกไหมเพราะว่ามันออกแรงเท่าๆกันทั้งสองฝั่งเนี่ยค่ะคือเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้เนาะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องแรงนั่นเองอ่ะทีนี้แรงคืออะไร แรงนะคะนะหมายถึงการกระทำที่ทำให้วัตถุเนี่ยหยุดนิ่งนะแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นการเคลื่อนที่ หรือหรือวัตถุที่เคลื่อนที่อยู่แล้วนะทำให้มีความเร็วเพิ่มขึ้นได้ช้าลงได้หรือจากที่มันเคลื่อนที่เนี่ยทำให้มันหยุดนิ่งได้โดยการใช้แรงนะอ่า ซึ่งการออกแรงเนี่ยมีหลายอย่างมากถ้าเมื่อไรก็ตามนะคะที่มีวัตถุ หนึ่งชนิดเนาะมีแรงมากระทำมากกว่าหนึ่งแรงอ่าเราก็จะต้องหาผลรวมของแรงนั้นที่กระทำต่อวัตถุชิ้นนั้นเราจะเรียกมันว่า แรงลัพธ์นะคะอ่าก็คือเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้เนาะ อ่ะอันนี้เป็นการยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างการใช้แรงนะคะอ่ะอย่างเช่นการเล่นกับสุนัข นะคะอ่าเหมือนในรูปเลยก็คือมีท่อนไม้เนาะให้สุนัขคาบไว้อีกฝั่งหนึ่งนะ ซึ่งสุนัขเนี่ยเขาก็จะดึงถูกไหมคะดึงท่อนไม้ท่อนนี้เข้าหาตัวเขาซึ่งเราเนี่ยก็จะต้องออกแรง เนาะที่จะต้านกับแรงดึงของสุนัขนะก็เป็นการออกแรงเช่นเดียวกันนะคะหรือการเล่นชักเขย่อก็คือที่ครูให้ดูเมื่อกี้นี้นะคะการเล่นชักเขย่อก็เป็นการออกแรงเช่นเดียวกันเป็นแรงดึงนะคะก็คือการดึงเชือกเข้าหาตัวนั่นเองนะฝั่งไหนที่ออกแรงมากกว่านะมีแรงดึงมากกว่าก็จะเป็นฝั่งที่ชนะไปนั่นเองนะคะ การไกวชิงช้านะการที่เราแกว่งชิงช้าเนี่ยชิงช้าจะเคลื่อนที่ไปได้เนี่ยเราก็ต้องใช้แรงซึ่งแรงนั้นก็คือแรงผลักนะคะผลักตัวชิงช้านั้นออกไปจากตัวเรานะคะจึงจะทำให้ชิงช้านั้นสามารถเคลื่อนที่ได้นั่นเอง หรือการเข็นรถเข็นของเข็นของอย่างนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะก็เราก็ต้องออกแรงเหมือนกันเนาะเป็นแรงผลักผลักรถออกไปด้านหน้านะคะรถจึงจะมีการเคลื่อนที่นั่นเองนี่เป็นตัวอย่างนะคะ ไปด้านหน้านะคะออกแรงผลักไปด้านหน้านะทั้งคู่เลยไปในทิศทางเดียวกันก็แสดงว่าแรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือแรงที่เด็กทั้งสองคนผลักรถออกไปด้านหน้าเพราะฉะนั้นรถก็จะเคลื่อนที่ไปตามทิศผลลัพธ์ของแรงลัพธ์ก็คือเคลื่อนที่ไปด้านหน้านั่นเอง นะพอจะเข้าใจเนาะอ่า ต่อไปนะคะการเขียนภาพแสดงแรงที่กระทำต่อวัตถุนะเราก็จะใช้เป็นลูกศรเป็นหัวลูกศรเขียนไปตามทิศทางของแรงแรงเคลื่อนที่ไปทางไหน เราก็จะเขียน หัวลูกศรไปทางด้านนั้น นะคะอ่าแล้วก็เขียนความยาวของลูกศรแสดงค่าของแรงด้วย อ่าถ้าออกแรงแค่นิดหน่อยนะคะแรงน้อยแล้วก็จะเขียนลูกศรให้สั้นนะคะแต่ถ้าแรงนั้นมันมากกว่านะออกแรงมากกว่าเราก็จะลากลูกศรให้ยาวกว่า ออกมาอีกนะคะแบบนี้นะ ผลของแรงลัพธ์จะสามารถเกิดขึ้นได้สามกรณีนะคะอ่าหนึ่ง กรณีที่หนึ่งก็คือเมื่อแรงสองแรงนะคะ กระทำในทิศทางเดียวกัน ก็คือไปในทิศทางเดียวกันเพราะฉะนั้นผลรวมของแรงเนี่ยก็จะนำมาบวกกัน เนาะอ่านำมาบวกกันนะคะและทิศทางเนี่ยของการเคลื่อนที่ก็จะไปในทิศทางเดียวกันอ่ายกตัวอย่างก็คืออย่างเช่นเราเข็นรถเมื่อตะกี้นี้นั่นเองนะคะสองคนช่วยกันดันท้ายรถทั้งคู่ออกแรงไปในทิศทางเดียวกันเพราะฉะนั้นแรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะนำไปบวกรวมกันนั่นเองนะคะ อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเข็นตู้เนาะเข็นตู้อ่ะดูจากลูกศรก็ได้นะคะหนูจะเห็นลูกศรนะแรงที่หนึ่งกับแรงที่สองแรงที่หนึ่งนี้มากกว่าถูกไหมคะมากกว่าแรงที่สองเพราะว่าลูกศรนั้นยาวกว่าแต่ให้ดูที่หัวลูกศร ไปในทิศทางเดียวกันนะหัวลูกศรไปในทิศทางเดียวกันแสดงว่าต้องนำสองแรงนี้มารวมกันนี่เหมือนในตัวอย่างนี้นะคะเส้นสีแดงนะแรงที่หนึ่งแล้วก็รวมด้วยแรงที่สองก็จะกลายเป็น แรงลัพธ์เส้นสีแดงนี้เองนะคะเคลื่อนที่ก็จะเคลื่อนที่ไปทางด้านขวานั่นเองเนาะ ต่อไป กรณีที่สอง แรงสองแรงที่มีขนาดไม่เท่ากันนะ มีทิศทางตรงข้ามกัน อันนี้ตรงข้ามกัน แสดงว่าเอ่อออกแรงกระทำคนละทิศทางกันนะ ตรงข้ามกัน ก็จะทำให้แรงลัพธ์ที่ได้เนี่ยนะ จะต้องถูกหักล้าง หักล้างก็คือการนำไปลบกันนั่นเอง ให้นำสองแรงมาลบกันนะ ก็จะได้เป็นค่าของแรงลัพธ์ ซึ่งทิศทางของแรงที่เกิดขึ้นนะ จะไปในทิศทางเดียวกับแรงที่มาก ที่มีค่ามากนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่าง ตู้เหมือนเดิมนะคะ แต่ทีนี้เราเปลี่ยนทิศทางการออกแรงแล้วนะ เด็กสองคนไม่ได้ยืนอยู่ฝั่งเดียวกันแล้ว แล้วก็ไม่ได้ออกแรงไปในทิศทางเดียวกัน เด็กคนที่หนึ่งเนี่ยนะ ผลักตู้ไปทางด้านขวา ส่วนเด็กคนที่สองผลักตู้มาทางด้านซ้ายด้วยแรงที่น้อยกว่าใช่ไหมคะ สังเกตจากลูกศรที่สั้นกว่าเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะ แรงลัพธ์ที่เกิดขึ้น อ่ะ ดูจากตรงนี้นะคะ ดูจากในกรอบสี่เหลี่ยมเนาะ แรงที่หนึ่งเนี่ยมากกว่า ก็ยาวกว่า ถูกไหมคะ หักล้างด้วยแรงที่สองก็คือครึ่งหนึ่งใช่ไหมมีความยาวครึ่งหนึ่งก็หักล้างออกไปครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นแรงลัพธ์ที่เหลือก็คือส่วนต่างตรงนี้นะคะ ส่วนต่างที่เป็นสีแดงๆนี่เองนะคะ อ่ะ ตรงนี้คือแรงลัพธ์นะ แล้วถามว่าทิศทางของตู้จะเคลื่อนไปทางไหนล่ะ ก็ต้องไปในทิศทางที่ แรงที่มากกว่า เพราะฉะนั้นแรงที่มากกว่าก็คือแรงที่หนึ่ง แสดงว่าตู้นี้จะเคลื่อนที่ไปทางด้านขวานั่นเองนะคะอ่ะ อันนี้เป็นวิธีการดูสังเกตแรงเนาะ ต่อไปในกรณีที่สาม แรงทั้งสองแรงมีขนาดเท่ากันนะ กระทำต่อวัตถุเนี่ยในทิศที่ตรงข้ามกัน ตรงข้ามกันก็คือเหมือนกับกรณีที่สอง แต่บังเอิญว่าเราออกแรงทั้งสองแรงเนี่ยเท่ากัน แสดงว่าเราจะต้องนำไปหักล้างกันถูกไหมคะ ทีนี้เนี่ยแรงมันเท่ากัน พอมันหักล้างกันปุ๊บ ค่าของแรงลัพธ์จะกลายเป็นศูนย์ ถ้ากลายเป็นศูนย์นั่นแปลว่าวัตถุจะไม่มีการเคลื่อนที่นั่นเองนะคะอ่า ตู้เหมือนเดิมนะคะ เด็กสองคนออกแรงเหมือนกัน เหมือนเดิมนะคะอ่าคนละฝั่งเหมือนเดิม แต่ดูสังเกตขนาดของแรงมีค่าเท่ากัน ก็นั่นแสดงว่านะคะ แรงที่หนึ่งกับแรงที่สองเนี่ย หักล้างกันนะ ไม่มีแรงลัพธ์ ไม่มีแรงลัพธ์ก็แสดงว่าตู้ วัตถุไม่ได้เคลื่อนที่ ก็คือตู้ยังอยู่ที่เดิมนะคะ โอเคเนาะ มีทั้งหมดสามกรณีที่จะเกิดเป็นแรงลัพธ์นะ ในการสังเกตแรงลัพธ์นะคะ ทีนี้มาดูมีอะไรต่อ การวัดแรงที่มากระทำต่อวัตถุ อ้าว แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราออกแรงไปเท่าไหร่ในการกระทำต่อวัตถุนะคะ เขาก็จะมีวิธีวัดนะ มันจะต้องใช้เครื่องวัดนิดหนึ่งนะคะอ่ะ เครื่องวัดนี้เนี่ย อ่ะดูที่อันนี้ก่อนเขาเอ่อเครื่องวัดเนี่ยเขาจะใช้เครื่องชั่งสปริง ซึ่งเครื่องชั่งสปริงเนี่ยจะเอาไว้สำหรับวัดแรงที่มากระทำต่อวัตถุ อ่ามันจะมีหน่วยเป็นนิวตันตามชื่อของคนที่คิดค้นนะคะก็คือเซอร์ไอแซคนิวตันนั่นเองนะเป็นผู้คิดค้นทฤษฎีแรงโน้มถ่วงนะคะแล้วก็เลยได้คิดค้น เอ่อเครื่องชั่งสปริงนี้แล้วก็ให้หน่วยว่าเป็นนิวตันนั่นเองอ่ามาดูหน้าตาซิว่าเครื่องชั่งสปริงนี้เป็นยังไง อ่าจะมีลักษณะเป็นแท่งแบบนี้นะคะอ่ามีตะขออยู่ด้านล่างนะคะแล้วก็ มีห่วงอยู่ด้านบนเอาไว้สำหรับจับหรือแขวนนั่นเองนะคะซึ่งถ้าหนูสังเกตตรงขีดที่บอก ที่บอกขนาดออของแรงนะคะอาจจะมีขีดอยู่เนาะ แล้วหน่วยเนี่ยจะใช้เป็นนิวตันนะคะแล้วมันก็จะมีตุ้มเหล็กอยู่นะตรงขีดบอกเนี่ยเมื่อเราเอาวัตถุมาแขวนที่ด้านล่างนะคะแล้วเราก็จับ มันตั้งขึ้นก็ได้ให้อยู่ในแนวดิ่งก็ได้หรือจะออกแรงลากวัตถุไปตามแนวราบก็ได้นะคะตัวลูกตุ้มเหล็กๆเนี่ยมันจะเกิดการเคลื่อนที่นะให้เราสังเกตดูว่ามันเคลื่อนที่ไปที่เลขอะไรก็แสดงว่ามีแรงมากระทำต่อวัตถุนั้นตามจำนวนของเลขนะคะแล้วก็มีหน่วยเป็นนิวตันนั่นเอง อ่าประโยชน์ของแรงลัพธ์นะคะใช้ทำอะไรได้บ้าง อ่าสมัยก่อนเนี่ยใช้ในการคมนาคมก็คือการใช้วัวออกแรงลากเกวียนนะอ่ะ ถ้าวัวตัวเดียวนะ ลากเกวียนหนึ่งเกวียน มันก็จะต้องออกแรงเยอะ ถูกไหมคะใช้วัวหนึ่งตัวลากเกวียนหนึ่งเกวียนก็จะวัวตัวนั้นเนี่ยจะต้องออกแรงเยอะมากที่จะลากเกวียนให้เคลื่อนที่ได้แต่ถ้าเราเปลี่ยนนะเพิ่มวัวไปเป็นสองตัวสามตัวอย่างนี้แต่ลากเกวียนอันเดิมนะ วัวทุกๆตัวจะเฉลี่ยแรงกัน นะสมมติสมมติเกวียนนี้จะต้องใช้แรง สิบห้านิวตันในการลาก อ่ะวัวหนึ่งถ้าเราใช้วัวแค่ตัวเดียวในการลากวัวตัวนั้นจะต้องออกแรงทั้งหมดสิบห้านิวตันนะถึงจะลากเกวียนนี้ได้แต่ถ้าสมมติเราใช้วัวสามตัว อ่าแรงสิบห้านิวตันที่จะลากเกวียนเนี่ยก็จะถูกแบ่งเป็นสาม ใช่ไหมคะแสดงว่าวัวแต่ละตัวเนี่ยจะออกแรงในการลากเกวียนเนี่ยคนเอ่อตัวละห้านิวตันเท่านั้นซึ่งมันจะเบากว่าแล้ววัวก็จะสามารถที่จะลากไปได้ไกลกว่านั่นเองอ่าอันนี้ก็คือสมัยก่อนเนาะอ่า ถ้าเป็นปัจจุบันอ้าวตัวอย่างเช่นกระถางแขวน กระถางแขวนที่เป็นลวดนะคะแขวนกระถางไว้นะถ้าเราใช้ลวดเส้นเดียวแขวนลวดนั้นจะต้อง รับน้ำหนัก เยอะมากนะคะซึ่งถ้ามันรับไม่ไหวมันก็อาจจะขาดได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเพิ่มจำนวนลวดขึ้นไปใช่ไหมให้เป็นสองเส้นสามเส้นสี่เส้นแล้วแต่นะเพื่อให้เกิดความสมดุลด้วยแล้วก็ให้ลวดทั้งสามเส้นเนี้ย ลวดทุกๆเส้นนะเฉลี่ย แรงเฉลี่ยการรับน้ำหนักมันก็จะไม่ขาดเนาะอ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะประโยชน์ของแรงลัพธ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะ หรือการลากของก็ได้นะคะการลากของการดึงของ เอ่อการยกของแบบนี้ก็เป็นการใช้แรงลัพธ์เช่นเดียวกัน อ่ะอันนี้เป็นนะคะคลิปสรุปเนาะเกี่ยวกับ การเกิดแรงลัพธ์นะคะเผื่อจะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะเดี๋ยวครูเปิดเป็นคลิปวิดีโอให้ดู ทีนี้เปิดหนังสือ นะคะแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสามอ่ะมีกิจกรรมให้ทำ เล็กๆน้อยๆนะคะอ่ะ ก็เป็นเรื่องของการหาแรงลัพธ์ ก็คือเมื่อกี้นี้นั่นเองนะอ่ะลองทดสอบซิว่าจะเข้าใจแค่ไหนจะสามารถหาแรงลัพธ์ได้หรือไม่นะคะอ่ะ ให้นักเรียนเนี่ยสังเกตภาพ แล้วระบุทิศทางของแรงลัพธ์นะที่เกิดขึ้นว่าเคลื่อนที่ไปทางทิศใด นะ อ่ะโดยที่แรง A กับแรง B แล้วก็แรง C เนี่ยมีขนาดเท่ากันสังเกตนะคะเขาใส่เครื่องหมายเท่ากับแสดงว่าทั้งสามแรงเนี่ยขนาดเท่ากันหมดถ้าสมมติครูให้เป็นหนึ่งนิวตันก็คือทั้ง A B และ C จะมีค่าเป็นหนึ่งนิวตันเท่ากันหมดนะคะอ่า แล้วก็ให้ใส่ลูกศรนะคะ อ่ะดูจากลูกศรนะว่าเคลื่อนที่ไปทางซ้ายหรือวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวานั่นเองนะอ่ะเรามาดูที่รูปที่หนึ่งนะคะ A นะ ผลักวัตถุอ่ะครูให้ อ่าเป็นคำว่าผลักละกันเนาะ A เนี่ยผลักวัตถุไปทางด้านขวาถูกไหมคะ B ก็ผลักวัตถุไปทางด้านขวาเช่นเดียวกันอ่า ถ้ายังจำได้นะคะที่ทบทวนให้เมื่อกี้เนาะ แรงสองแรงนะออกแรงกระทำต่อวัตถุไปในทิศทางเดียวกัน นะคะก็จะต้องนำทั้งสองแรงมา บวกกันถูกไหมคะอ่ะสมมติสมมติครูให้ A ว่า ทั้ง A B แล้วก็ C เนี่ยให้ว่าหนึ่งนิวตันเพราะฉะนั้น A กับ B ไปในทิศทางเดียวกันก็คนละหนึ่งนิวตันก็เอามารวมกันก็เป็นสองนิวตันนั่นเองนะอ่าแต่ทีนี้เขาไม่ได้ถามว่าแรงเท่าไหร่เขาถามว่าวัตถุเคลื่อนที่ไปทางทิศไหนเพราะฉะนั้นดูจากหัวลูกศร อันนี้เคลื่อนที่ไปทางขวา A เคลื่อนที่ไปทางขวา B ก็เคลื่อนที่ไปทางขวาเพราะฉะนั้นแรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปทางด้านขวานั่นเองนะคะอ่า ตอบถูกเนาะ ต่อไปข้อที่สองอ่า A นะลากวัตถุดูจากรูปภาพนะน่าจะเป็นการลากเนาะลากวัตถุไปทางขวา นะคะส่วน B เนี่ยผลัก ผลักวัตถุไปทางขวา อ่าสังเกตถึงแม้ว่าจะอยู่คนละฝั่งกันนะคะสิ่งสำคัญเลยคือให้หนูสังเกตหัวลูกศร นะ ว่าลูกศรเนี่ยมันชี้ไปทางด้านไหนแรงเอ่อมีการออกแรงไปทางด้านไหนให้สังเกตอย่างนั้นนะคะ ซึ่งถ้าดูจากหัวลูกศร ทั้งสองแรง นะหัวลูกศรชี้ไปทางเดียวกันก็คือทางด้านขวาเพราะฉะนั้นตอบได้เลยนะว่าวัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางด้าน ขวานั่นเองนะคะอ่า ต่อไปข้อสาม นะ ดูจากรูป A เนี่ยผลัก วัตถุไปทางด้านขวาส่วน B เนี่ยก็ผลักวัตถุเหมือนกันแต่ไปทางด้านซ้ายซึ่ง ดูจากหัวลูกศรมันตรงข้ามกันใช่ไหมคะไปคนละทิศคนละทางนะ ตรงข้ามกันแบบนี้นะ แสดงว่าแรงจะต้องหักล้างกันแน่นอน และในสิ่งที่เขากำหนดให้คือ A กับ B เนี่ยเท่ากัน เพราะฉะนั้นแรงเท่ากันมันหักล้างกันมันจะกลายเป็นศูนย์ ศูนย์ก็แสดงว่าวัตถุนั้นมันไม่เคลื่อนที่นะคะ และสุดท้ายสุดท้ายนะอ่า A นะผลักวัตถุไปทางขวา ส่วน B นะผลักวัตถุมาทางซ้าย และก็มี C อีกแรงหนึ่งผลักวัตถุมาทางซ้ายเช่นเดียวกันนะคะอ่าแน่นอนหัวลูกศรมันไปคนละทางแบบนี้ ต้องเอาสอง สามแรงนี้มาหักล้างกัน แต่ดูจากลักษณะนะฝั่งนี้ฝั่ง A นะมี A เพียงแรงเดียว แต่ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายเอ้ยฝั่งขวานี่นะคะ มีทั้ง B และ C นะฝั่งไหนมากกว่า ฝั่งขวามากกว่า เพราะว่ามีตั้งสองแรงเนี่ยนะเพราะฉะนั้นฝั่งที่มากกว่านะก็เป็นฝั่งที่ชนะนั่นเอง เพราะฉะนั้นวัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางด้านไหน ทางด้านซ้ายนะคะอ่ะทำไมถึงเป็นทางด้านซ้าย เพราะว่า B กับ C เนี่ยผลักวัตถุมาทางด้านซ้ายไงเนาะอ่าดูจากหัวลูกศรอ่ะอ่าก็ตอบเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้ายนะคะ ต่อไปอ่าชักเขยอเกมชักเขยอเหมือนที่ครูให้ดูเมื่อต้นคลิปนะคะอ่าอ่านสิเกมชักเขยอนะคะมีสองทีมก็คือทีม A กับทีม B ออกแรงคนละสี่ร้อยนิวตันอ่ะทีม A เนี่ยออกคนละสามร้อยนิวตัน ส่วนทีม B ออกแรงคนละสี่ร้อยนิวตัน ถามว่าแรงลัพธ์ของทีม A แล้วก็ทีม B มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เขียนลูกศรแสดงทิศทางด้วยนะคะอ่ะให้เราพิจารณาทีละทีมนะดูที่ทีม A ก่อน ทีม A เนี่ยดึงใช่ไหมคะ ดึงวัตถุมาทางด้านซ้าย ทั้งสามคนดึงวัตถุมาทางด้านซ้ายด้วยกันทั้งหมดเลยนะ แล้วแต่ละคนออกแรงคนละสามร้อยนิวตันนะคนที่หนึ่ง สามร้อย คนนี้ก็สามร้อย คนนี้ก็สามร้อย ดึงมาในทิศทางเดียวกันอ่ะก็ให้นำมาทำอะไรทิศทางเดียวกันนำมาบวกรวมกันถูกไหมคะสามร้อยบวกกันสามครั้งก็เป็นเก้าร้อยนิวตันเนาะอ่ะเป็นเก้าร้อยนิวตัน ทีนี้ทิศทางไปทางไหนล่ะก็ใส่ลูกศรไปเขาดึงไปทางด้านซ้ายถูกไหมคะเพราะฉะนั้นลูกศรจะต้องชี้ไปทางด้านซ้ายแบบนี้เก้าร้อยนิวตันเอ่อครูใส่ตัว N แทนหน่วยนิวตันนะคะนิวตันตัวย่อก็คือ N นะเก้าร้อยนิวตัน ทีนี้เราก็มาพิจารณาทีม B ทีม B เนี่ยออกแรงคนละสี่ร้อยนิวตัน มีสามคนเท่ากันก็จริงแต่ว่าเขาออกแรงมากกว่าก็คือออกแรงสี่ร้อยนิวตัน คนที่หนึ่ง สี่ร้อย คนที่สอง สี่ร้อย คนที่สาม สี่ร้อย ดึงมาทางด้านขวา นะเหมือนกันนะก็ต้องนำมาบวกกันเหมือนกันนะคะเพราะว่าดึงไปในทิศทางเดียวกันเนาะสี่ร้อยบวกกันสามครั้งก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อย เนาะแล้วทิศทางไปทางไหนเขาดึงไปทางด้านขวาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นลูกศรก็จะชี้ไปทางด้านขวาด้วยแรง หนึ่งพันสองร้อย นิวตันนั่นเอง อ่ะทีนี้เมื่อเราได้ แรงลัพธ์ของทั้งสองทีมแล้วดูก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่าทีมไหนชนะนะคะอ่ะ ต่อนะคะจากข้อ สองจุดหนึ่ง แรงลัพธ์ในการแข่งขันชักเขย่อมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่า ซึ่งสองแรงเนี้ยมันไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามถูกไหมคะจากหัวลูกศรตรงข้ามกันตรงข้ามกันก็ให้นำไป ลบกัน เนาะอ่ะลบกันเก้าร้อย เออ หนึ่งพันสองร้อย ลบด้วยเก้าร้อยเหลือ สามร้อย นิวตันอ่าเราได้แรงลัพธ์และแรงลัพธ์ของการแข่งขันนี้ก็คือสามร้อย นิวตันแต่จะมีทิศทางไปทางไหนล่ะ นะก็ดูจาก ตัวแรงเนี่ยนะทีมไหนมากกว่าทีม B มากกว่าเพราะฉะนั้นเชือกเนี่ย จะ แรงที่เกิดขึ้นเนี่ยจะไปทางทีม B นั่นเองนะคะนี่คือคำตอบนะ แรงลัพธ์มีค่าเท่ากับสามร้อย นิวตันแล้วก็จะมีทิศทางไปตามแรงดึงของทีม B นะคะ เพราะฉะนั้นทีม B ก็จะเป็นฝ่ายที่ ชนะไปนั่นเอง สุดท้ายสุดท้ายนะคะหน้าสุดท้ายให้นักเรียนสังเกตภาพอันนี้ก็คือเครื่องชั่งสปริงนั่นเองนะคะให้ดูในหนังสือนะคะเพราะว่าดูในคลิปมัน ไม่ชัดเลยครูถ่ายรูปมาแล้วมันไม่ชัดเนาะให้หนูดูในหนังสือของหนูเองนะคะอ่ะ ให้อ่านค่าจากเครื่องชั่งสปริงแต่ละเครื่องเนาะแล้วก็มาตอบคำถามอ่ะให้หนูดูที่ตัวเลขอะค่ะมันจะมีตุ้มๆสีขาวๆอยู่ให้อ่านจากตรงนั้นนะคะว่ามันอยู่ที่เลขอะไรแล้วก็ใส่หน่วยเป็นนิวตันนะอ่ะดูที่เครื่องชั่ง A เครื่องชั่ง A มีแรงมากระทำกี่นิวตันเอ่ยสามนิวตันเนาะอ่านได้ว่าสามนิวตันนะคะ ต่อไปเครื่องชั่ง B นะอ่านได้กี่นิวตัน สี่นิวตันนะคะ และเครื่องชั่ง C อ่านได้ สองนิวตันนะอ่ะคำถามของเราถามว่าเครื่องชั่งสปริงอันใดมีขนาดของแรงมากที่สุด อ่าก็ดูจากแรงเนี่ย อันไหนมีมากสุดล่ะ นะอันที่ อ่ะอัน B นะคะ B B ก็คือสี่นิวตันนะแสดงว่ามีแรงมากระทำมากที่สุดนะคะก็ตอบ B นั่นเอง อ่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง แรงลัพธ์เนาะอ่ะมอบหมายงานก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แล้วก็ ถึงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปใส่ลงในอัลบั้มด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คราวหน้า เนาะ คราวหน้าก็จะเป็นการทดลองเกี่ยวกับการหาแรงลัพธ์ นั่นเองนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ